เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Five Nights at Freddy's กันเช่นเคย มาเรามายื่นบัตรปฏิภาณให้กับเจ้าหุ่นตัวนี้กันก่อนดีกว่า โอ้โห มันเต้นดีใจอ๋อฮะ เปิดอ๋อหายไปแล้ว เข้ามาในลิฟต์นะครับ ยินดีต้อนรับสู่มอนตี้เกเตอร์กรอฟบ้านแห่งเฮอริเคน hole in one แต่ขณะนี้นะปิดทำการอยู่ ไว้กลับมาใหม่นะ ไปที่ห้อง Security หลังห้องโถงทางเดินนะ กล้องถ่ายรูปที่มีแฟลชน่ะจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในเขตมอนตี้กอฟเพราะงั้น Faz Cam ก็เลยถูกยึดเอาไว้ที่นั่น แต่ก็มีเฉพาะโซนนั้นเท่านั้นแหละที่ขายกล้องถ่ายรูปน่ะ มันเป็นแผนการตลาดที่อัจฉริยะมาก โอ้โห นี่เล่นกันอย่างนี้เลยนะแม่ห้ามเอากล้องถ่ายรูปเข้ามา แต่ว่ามีขายซะงั้นปะโท อุ๊ย มีจุด save ด้วย เอาก่อนเลยละกัน แม่ เอาเลยครับ โอ้โห ห้องนี้คือแบบสีเขียวเต็มไปหมด มีเสียงจระเข้ด้วยอุ้ย เดี๋ยวนะข้างล่างนี่คือหุ่นเต็มไปหมดเลย โอ้ย เดี๋ยวนะ เสียงมาจากไหนวะ เหมือนเป็นเสียงหายใจของจระเข้ทางซ้าย แม่มีที่นั่งด้วย ต้องระวังหุ่นไอ้พวกนี้ให้ดี โอ้โห อันนี้คงเป็นห้องครัวสินะ เอ้ยห้องครัวมีที่ชาร์จถ่านไฟด้วย จัดหน่อยอ่าฮะถ่านไฟฉายเต็มเปี่ยม พร้อมลุย โอ้เอาละเข้าไปทางประตูแดงกัน ห้อง Security อยู่ไม่ไกลแล้ว เธออาจจะต้องดูรอบๆห้องนั้นนะ เพื่อตามหาสิ่งที่จะหยุดยั้งมอนตี้ได้เดี๋ยวแล้วเราจะใช้อะไรหยุดยั้งมอนตี้วะเนี่ยข้างหน้ามี safe อีกแล้วครับคุณผู้ชม ทางขวานี้ โอ้อ๋อ อันนี้เป็นห้องออกไปทางโถงนี่นะ อันนี้เป็นห้องสีฟ้า เฮ้ย อะไรวะเนี่ย แล้วอันเนี้ย อ๋อ มันคือที่เดียวกัน เป็นห้อง Security อันนี้ Staff Only อ๋อโอ้โห อันนี้อะไรวะเนี่ย โอ้ยไอ้เจ้าหุ่นรปภใจเย็นก่อน โอ้ย อันนี้เก็บได้ เอาเลยครับ เก็บเลย ได้มาเป็น โอ้โห อัปเกรดถ่านไฟฉาย โอ้โหแม่งเอ้ย ชิบหายแล้ว ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมีตัวอะไรกำลังวิ่งมาก็ไม่รู้ โอ้โห ไอ้เจ้ามอนตี้นี่เอง เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย เข้ามาหลบในนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ห้องลายตารางหมากฮอตนี่มันยังไงวะเนี่ย อ๋อ นี่มีประตู โอเคเข้ามา เกเกอรี่ พวกนั้นรู้แล้วว่าเธออยู่ในนี้ ไปเอาบัตร Security แล้วรีบออกไปซะ ได้เลย เดี๋ยวเข้า อุ้ย มา อ่าฮะ เอ้า ไฟดับ เดี๋ยว โอ้โห เก็บกระเป๋าก่อน โอเคสวย อะไรเนี่ย มีกล่องอีกแล้ว เธอเจอตั๋ว Mazercise แล้ว ตอนนี้นะเธอสามารถเข้าไปที่นั่นได้ โอ้ ภารกิจไปทำการสำรวจท่อใน Mazercise งั้นเหรอ ได้เลยแต่ว่า ข้างนอกนี่ฮะ พูดไม่ทันจบเลย เฮ้อเข้ามาไม่ได้เด้แม่กำลังจะบอกว่ามีเจ้ามอนตี้อยู่ข้างนอก เอาละครับเราจะต้องหาทางอ้อมไปเดี๋ยวก่อน โอเค เสียวแล้วเนี่ย save ก่อน save ก่อน เพื่อความปลอดภัย อันนี้เป็นห้องเดิมใช่ไหม เดี๋ยวนะ อันนี้ไปแล้วปะโอ้ยัง โอ เค
What's this?
ได้ Faz-Cam มา
Looks like an old camera.
สุดยอด เราสามารถใช้ Faz-Cam นะฮะเพื่อทำการ stun หุ่นยนต์ได้แต่ก็ต้องชาร์จไฟด้วยเหมือนกับไฟฉายเลย โอเคเข้าใจสามารถกดปรับเปลี่ยนได้อ่ะฮะ โอ้โหนั่นคือ Faz-Cam ถ้าหากเธอแย่แล้วก็ ใช้แสงแฟลชในการ stun พวกหุ่นยนต์พวกนั้นเลยแต่จำเอาไว้นะว่ามันไม่ได้ผลกับมอนตี้เพราะหมอนั่นใส่แว่นกันแดด โอเคครับขึ้นมาข้างบน หน่อยเอ้ยโอ้โหเจ้าหุ่นรปภอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อมาแล้วกัน อ๋อนี่ไงมันเป็นเสียงจากไอ้เจ้าจระเข้ตัวนี้ โธ่เอ้ย เฮ้ย นะครับค่อยๆนะ ไอ้เจ้าหุ่นนี้มันเดินแบบสเปะสปะเราคาดเดาไม่ออกระวังให้ดี ฮึบเขาจะฮึบโอ้ยโอ้โห ยังเห็นอีกวะเนี่ยแม่งเอ้ย เดี๋ยวเข้าโอ้โห มอนตี้มันไล่มาแล้ว เดี๋ยวนะรีบเปิดหน่อยสวย กดยาขอร้องโอ้โหมันเอาหน้าจุ่มเข้ามาในลิฟต์เลย เดี๋ยวเข้า ประตูเปิด โอเค ภารกิจยังคงเดิมนะครับไปทำการสำรวจท่อที่ Mazercise จัดไป แต่ว่ามันอยู่ไหนวะ Mazercise เนี่ยเอาละครับลองขึ้นบันไดเลื่อนมาก่อน แม่น่าจะอยู่โซนนี้หรือเปล่า โอ้โห เจ้าหุ่นนี้มันก็เยอะแยะเหลือเกินว่ะเอาไงเด ลิฟต์เหรออันนี้เขาไม่ได้ครับต้องใช้ dance pass อุ้ยโอ้เจออีกแล้ว ป้าเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว ก่อน เดี๋ยวมันมาทางไหนอุ้ยชิก้าเอาแล้วไงลองกล้องใหม่เลยแล้วกัน เข้ามาเด้ เข้ามา ตีแน่ถ่ายรูป หน้าหงายเงือบไปเลยโอ้โหใช้ได้ครั้งเดียวเองเหรอ ใช้ปุ๊บแบตหมดปั๊บ เราต้องไปเติมนะครับ โอเคดูเหมือนว่ามันจะไม่ไล่มาแล้ว แม่ เออว่ะมีประสิทธิภาพเหมือนกันนะเนี่ย Faz-Cam เฮ้ยอันนี้หรือเปล่า Mazercise ชัดเจนโอ้ยโอ้โห มาเอ้ยโดนเห็นเข้าพอดีเลย
Think you're better than me?
นี่แน่ล็อกซี่ใจเย็นก่อนเดี๋ยวเข้าแลกบัตรแลกบัตรเร็วเปิดหน่อยเปิดโอ้โหอย่ามัวแต่เต้นเปิดหน่อย โอเคเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว มันยังตามมามันยังตามมาเดี๋ยว เปิดสวยโอ้โหที่ไหนวะเนี่ยเข้าตู้ก่อน เอาละ มาปะวะ โอ้ยหาต่อไปเจ้าเด็กนั่นน่ะมันซ่อนไปได้ไม่ตลอดหรอก <laughs> ดูกล้องก่อนนะครับคุณผู้ชมเราอยู่ไหนนะ อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเขาวงกตเหรอ อุ้ย เดี๋ยว โอ้โห มันมาเปิดตู้ข้างๆเรานะเนี่ย หน่อย ดีนะไม่เจอเรา แม่เช็คไม่ละเอียดก็อย่างนี้แหละครับ โอเคออกมา อุ้ย เสียวไส้เป็นบ้า อุ้ย
These buttons change the maze.
อะไร วะ ปุ่มพวกนี้น่ะเหมือนจะใช้ในการเปลี่ยนแปลงเขาวงกตนะ
I wonder what the right combination is.
สงสัยจังว่าจะต้องปรับเปลี่ยนมันยังไงอะไรมาถึงปุ่มไหนวะ อ๋อปุ่มนี้เหรอ คือยังไงอะ อะไรเด็กหายไป <laughs> save ก่อนละกัน โอ้ย เดี๋ยวนะมันต้องทำอะไรสักอย่างกับปุ่มพวกนี้หรือเปล่า เอ๊ะมันยังไงวะเฮ้ยกดได้นะเนี่ย กดอันไหนวะ อันนี้เหรอ กดอ้าว ตามข้อความที่ได้รับมามี staff bot ตัวหนึ่งเอากุญแจไปไว้ที่ห้อง Superstar Theater ทางเข้าของห้องนั้นน่ะมันอยู่ที่โซนเด็กเล่น โอเคจะต้องไปเอากุญแจของ Mazercise มานะครับอุ้ยอุ้ย โอ้รถเซ็งกับไอ้เจ้าคุณรปภจริงเลย แม่ มีวิธีจะกำจัดมันบ้างไหม เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เรามาที่โซนเด็กเล่นกันแล้ว ที่โซนนี้เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องไอ้เจ้าตัวพระอาทิตย์กับพระจันทร์มาก <laughs> โอ้โห ถ้ามันเป็นพระอาทิตย์ได้ยังไม่เป็นไรแต่ถ้ามันเป็นพระจันทร์แล้วก็มันไล่ฆ่าเรายับแน่เลยว่ะทุกคนอุ้ย มีรปภ2ตัว เดี๋ยวนะ ตามหา Mazercise Control Key นะครับในโรงหนังที่โซนเด็ก จัดไป แม่ เสียวจังเลยว่าจะเจอไอ้เจ้าพระจันทร์อีกหรือเปล่า แต่ก็น่าจะเจอแหละไหมก็มันอยู่ประจำโซนนี้นี่นะ โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะก่อนอื่นจะต้องหลบไอ้เจ้าพวกนี้ก่อนอ่าฮะ ไม่คณะมือ อ๋อนั่นไงตั๋วใช่ปะ ticket อันนั้นน่าจะเป็นตั๋วโรงหนังเพราะฉะนั้นโรงหนังน่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเราอ้อมมาข้างล่างนะครับ เราจะไม่ฝ่าพวกมันเข้าไปมันจะเสี่ยงเกินไปหน่อย เอาล่ะขึ้นมาข้างบน โอเค นี่สินะ theater เจอสักที เข้ามาวิ หุ่นรปภนี่คือเต็ม เดี๋ยวนะ มันจะเข้าไปได้ไงวะ อ๋ออาจจะต้องเรียกเฟดดี้มานะครับ เพื่อความปลอดภัย มาแล้วเฟดดี้ ช่วยคอยแน่ ช่วยคอยแน่ ช่วยพาเข้าไปหน่อย รปภเยอะโอ้ยเฟรดดี้เหลือ2 ขีดเองอะ เอ้าแบตจะหมด บ้าเอ้ยลืมชาร์จ หน่อยโอเคต้องลงตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้น่าจะปลอดภัยอยู่ไหม นั่นไง theater อ๋อโรงหนังคนน้อยมาก ไม่มีคนเลยนี่หว่า โอ้ย อะไรอะ เฮ้ย เดี๋ยวอุ้ย เดี๋ยวนะมอนตี้อยู่ข้างล่าง เอาไงดีวะ กู คุณผู้ชมผมจะทำการ โอ้ยแป้งเอ้ย เอาละไม่มีอะไรต้องเสียแล้วครับ วิ่งอย่างเดียววิ่งโอ้โหมันมา ไอ้เจ้ามอนตี้มันไล่หลังเรามา อย่าเข้าใจขอร้องขอร้องมันจับไม่โดน เบรกเอ้ย โอเค เฮ้ย เดี๋ยว ข้างล่างนี้ก็มีเศษซากหุ่นยนต์งั้นเหรอ โอ้โห โอเคเก็บกระเป๋าก่อน มา เดี๋ยวนะไปทางไหนวะเนี่ย อุ้ย มีกี่ตัวไปวะเนี่ย3เลยเหรอ โอเคมันยังดีนะครับที่มันไม่ไล่เราเนี่ย แม่ ปกติเวลาเราหันไปอีกทางนึงเนี่ยมันจะไล่เราเลยทันที เดี๋ยวนะ อุ้ยโอ้โหข้างล่างก็มีอีกตัวเลยเนี่ยไอ้เจ้าซากหุ่นเนี่ย 4-5 ตัวแล้วมั้งเนี่ยเท่าที่นับได้ สยอง โอ้โหตรงนี้ก็มี โคตรเยอะ <laughs> เข้ามามีพิซซ่ามีตุ๊กตา อุ้ย อ๋อไม่ใช่เราเปิดโอ้ย อันนี้ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำมีอย่างปะวะ ไม่น่าจะมีอะไรออกมาก่อน เอ๊ ไปทางไหนต่อเลยเด็ก โอ้มืดตึบเลยเว้ยที่นี่ ผมเสียวมากเลยไอ้หุ่นพวกเนี้ย ไม่รู้ว่าจะมีหุ่นตัวไหนที่มันแบบแอบทำงานแล้วก็แอบลักลอบเข้ามาข้างหลังเราหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ไปทางไหนต่อเข้าประตูแดงแล้วกัน นั่นไงโอ้โหข้างในมีจุด save ต้องเป็นที่นี่นั่นแหละ เดี๋ยวอันนั้นเชือกเหรอ <laughs> สายยางหรือเปล่า โอเคหมุนก่อน เอาละครับตอนนี้ได้ Mesa Site Control Key มาแล้วภารกิจ complete นะครับภารกิจต่อไปคือการใช้มันเพื่อเคลื่อนย้ายกำแพงนะเพื่อที่จะเข้าไปยังท่องั้นเหรอ ว่าแต่ว่ากำแพงไหนวะ เอ๊ อุ้ย เดี๋ยวโอ้โห ตาสีแดงนับ10 ดวงกำลังเพ่งมาอย่างเรา เดี๋ยวนะ ขอร้องเลย อุ้ย easy bro ใจเย็น เขาจะ มาปะวะโอ้โหตาสีแดงอย่าขอร้องเลยอย่าโอ้ข้างนอกก็มี มากันแล้วโอ้ยมันเร็วมากโอ้เกือบถึง แม่งเอ้ย แตก เอาใหม่ เอาใหม่ ใจเย็น ใจเย็นเราต้องออกไปให้ได้ก่อนอันดับแรก โอ้โหโอ้โหเยอะเยอะเยอะโคตรเยอะโคตรอ๋อ แป๊บนึงนะต้องไว เราต้องไวคุณผู้ชมเราต้องไวจังหวะนี้เราต้องไวจริง โอ้ยชักช้าได้อยู่ไม่รอดบอกเลย อย่าขอร้อง อ่ะ เห็นนะเห็นนะอย่า ไปแล้วครับ ยังอยู่ยังอยู่ เปิดประตูมาอย่าโอ้โห โคตรไกล ตรงนี้ก็มี โอ้ยหน้าเกือบแตกแม่งเอ้ย ไปไม่ได้มันทางตันจะหายเกิด ใจเย็นนะใจเย็น ไปแล้วทุกคนพวกไปแล้ว โอ้ โอ้ โอเค โอ้ โอ้ยเสียวมาก ใจนี่หล่นไปอยู่กับตะตุ่ม ให้ตายเถอะ แม่งเอ้ย เปิดได้ปะวะเปิดไม่ได้อีก อ๋อไปอีกฝั่งหนึ่ง ไม่ตามมาใช่ไหม <laughs> โอ้ย อะไรเนี่ย ภารกิจก็ยังคงเดิมนะฮะแต่ว่าเราต้องเอากุญแจไปใช้ที่ไหนวะ ภารกิจบอกว่าจะต้องใช้กุญแจนะครับในการเคลื่อนย้ายกำแพงแล้วก็เข้าไปยังท่อ โอ้ไม่รู้ว่าต้องเอากุญแจไปใช้ที่ไหนวะคุณผู้ชมเดี๋ยวแวะ save ก่อนนะ แม่ ผมไม่อยากไปเจอไอ้เจ้าเศษซากหุ่นพวกนั้นแล้วเลย เนี่ยมันจะต้องทำอะไรสักอย่างกับไอ้ปุ่มนี้หรือเปล่าวะ เพราะมันกดได้ใช่ไหมตอนแรกอะ อ่ะก็กดได้อีกนี่วะ <laughs> ภารกิจใหม่คือกำจัดมอนตี้เหรอเดี๋ยวนะ เราจะไปกำจัดมอนตี้ยังไงอะ เดี๋ยวแล้วไอ้เรื่องกุญแจ โอ้โห ไปทางนี้เหรอ เอ้ยฟังนะ ที่นั่นอาจจะมีท่อ ที่เชื่อมไปยังทางเดินของมอนตี้กรอฟ ฉันคิดว่ามันจะต้องมีแผงควบคุมเขาวงกตอยู่ใกล้ๆกับที่นั่นแน่ งั้นเหรอ แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อหรือว่ากำแพงที่ว่านั่นจะคือเขาวงกตนี้วะลองเข้ามาในห้องนี้กันต่อนะครับลองดูดิว่าทำอะไรได้บ้าง อันนี้เป็นคันโยกใช่ไหมแล้วก็ปุ่มกด เดี๋ยวนะมันเปลี่ยนแปลงไหมเนี่ย เอ้ย ลองกดอีกทีหนึ่งก่อน มีคันโยกด้วยอะ กดคันโยก อุ้ย อ่ะกดอีกทีหนึ่ง กดมั่วมาแล้วตอนนี้ เฮ้ยเอามันเปลี่ยนแปลงอยู่นะเนี่ยโอ้โห จัดไปเลยแบบนี้ อ่ะเปิดทีนึง ได้ไงชัดเจนเอาละครับคุณผู้ชม ขอเวลาแป๊บนะ หลังจากที่ผม <laughs> เปลี่ยนแปลงเขาวงกตอยู่นานตอนนี้ก็เจอเส้นทางไปยังท่อแล้วนะ อุ้ย บ้าเอ้ยเกือบแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ทางเข้านี้นะต้องไปอีกทางเข้าหนึ่ง ฮะ ทางเข้านี้เราก็จะต้องออกไปจากเขาวงกต มันจะเชื่อมไปยังท่อนะครับ เดี๋ยวนะไปทางไหน ไปทางไหนวะเนี่ย ทางนี้หรือเปล่าไม่ใช่ ทางซ้ายเหรอ โห มั่วไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย นี่ก็ไม่ใช่อีก ซ้ายนี้เหรอ ซ้ายนี้ก็ตันนะ ลองทางนี้ดิ ทางนี้ก็ตัน มีทางเดียวแล้วครับ ขวานี่ใช่ไหม นี่ไงท่อ อ้าว อยู่ก่อน เอ้ยติดอะไรวะ กระโดดเหรอ เอ้า ก็ไม่ได้อยู่ดี อะไรอยู่เนี่ย ผู้ชมผมเข้าท่อไม่ได้ เอ้านี่ไงได้แล้วโอ้โหต้องหันหลังเข้าก็ไม่บอก เฮ้ยเอาว่ะ ท่อแบบนี้สิ่งที่เราต้องระวังก็คือ เจ้าแมลงอะไรนะแมงมุมใช่ไหมแมงมุมตีชิง <laughs> ไอ้เจ้าแมงมุมตีชิงมันจะออกมาปะวะ ขอให้มันอย่าออกมาเลยแล้วกันอุ้ย เสียงอะไรอะ อยู่นะ อ๋อนี่มันโซจระเข้นี่นา มีที่ยิงด้วยอะ เฮ้ยกดไงวะโอเคเข้ามาได้แล้ว <laughs> ให้ยิงใครวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน ยิงใครครับอ๋อยิงนั้นเหรอ นี่แน่ ใช่ปะวะน่ะ นี่แน่ โอ้ใช่ด้วยภารกิจใหม่ทำการเติม splash bucket splash bucket เหรอ save ก่อนละกัน มันคืออะไรวะ splash bucket เหมือนจะเป็นเขาเรียกว่าโพรงสำหรับศาสตร์นะฮะโพรงศาสตร์ถ้าแปลตรงตัวมันแปลว่าโพรงศาสตร์นะ เดี๋ยวก่อนนะแต่ผมต้องกระโดดขึ้นไอ้เจ้านี่เหรอ โอ้โหรอด้วย หน่อย ฮึบหือเอ้า เดี๋ยว เอ้ยมอนตี้โอ้โหล้อเป็นไดโนเสาร์เลยเจ้าจระเข้บ้าโอ้โห มันลงมาอัดเราอะคุณผู้ชม โอ้ยข้ามาแล้วไอ้เจ้าหนูหือเดี๋ยว ไอ้ปืนอะไรไร้สาระ เฮ้ lock and load ไว้ หน่อย เอาแล้วไง จะบอกแล้วใช้ปืนยิงมันล่ะ โอ้ยใจเย็นก่อน เฮ้ยไม่น่าใช่ปะเพราะภารกิจมันให้เติมอะไรนะ splash bucket แต่ว่าปืนมันใช้เติม splash bucket ยังไงวะโอ้ยมันไล่มาไม่หยุดอ๋อโอเค อยู่ไหนวะน่ะ หายไปแล้วเหรอ อยู่ก่อน เสียงโอ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย แม่งอยู่ไหนวะ โอเควิ่งก่อนแล้วกันไม่รู้อยู่ไหนจะวิ่งก่อน เข้าปืนใช่ไหมโอเค อ๋อนั่นไงยิงไปที่ลูกศร สวย นี่นี่นี่จะไป3หรือ4นี่นี่นี่ใส่ให้หมดอีกนัดเดียวนี่ เรียบร้อยโอ้โหตอนนี้ได้ขีดเหลืองแล้วนะ จะต้องอุ้ยเดี๋ยวโอ้โห มันวิ่งมาเลย ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวโอ้โหมาว่ะมา ใจเย็นมอนตี้ ค่อยๆคุยโอ้โหวิ่งไปทางนู้นแล้ววิ่งไป เฮ้ยพูดผิดทุยพูดถูกพูดผิด โอ้ยโอ้โหมันโดดขึ้นไปได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ โอ้ยโอ้โหเดี๋ยวโอ้ยใช่จริงด้วย โถ่เอ้ย เร็วเข้า ยิงยิงต้องยิงไปที่ลูกศรนี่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  มันมาแล้ว ใจเย็นก่อน หน่อยแน่ โอเคเราจะต้องจับจังหวะให้ดี โอกาสนี้แหละใช้ให้คุ้ม ยิง เอาให้เขียวเอาให้เขียวเร็วเข้าโอ้ยพังเหรอ หน่อย ต้องหาปืนต้องหาปืนเพิ่ม <laughs> อยู่ไหนอะโอ้โหข้างหลังเราข้างหลังเรา ทันปะวะไม่ทันไม่ทันเป็นก้อนเป็นก้อน ไอ้ ปืนมันอยู่ไหนอีกวะเนี่ยอ๋อนี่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 เจอแล้วเจอแล้ว เรียบร้อยอ๋อไปทำการเท splash bucket ได้เลย แต่ว่า splash bucket มันอยู่ไหนวะโอ้ยไอ้เจ้ามอนตี้นี่มันก็ไล่ไม่เลิกเลยเว้ย นั่นหรือเปล่า นั่นหรือเปล่า splash bucket อะ ใช่เลยนี่ไงปุ่ม อ่าฮะ โห เดี๋ยว <laughs> หน่อยแหละกดเลย เฮ้ไอ้ไง splash bucket โอ้โหหล่นทับ เอื้อโอ้โหตกไปกระแทก พัง เละ โอ้โห ปรบมือ ผู้ชมครับ ตอนนี้เรากำจัดหุ่นมอนตี้ไปได้แล้วภารกิจคือทำการเก็บมอนตี้คลาวงั้นเหรอ อันไหนวะมอนตี้คลาวอันนี้เหรอโอ้โหใช้เลย นี่ได้มอนตี้คลาวมาเรียบร้อยสุดยอด ตี 4:40เพื่อจะจัดการเจ้าหุ่นไปได้แค่ตัวเดียว โอเค เอาละครับคุณผู้ชมโอ้โหขอ save ก่อน <laughs> part ที่สนุกมากแม่ลุ้นระทึกจัดจัดถ้าอยากรู้ว่าเหตุการณ์เป็นไงต่อก็กรุณาติดตามชมกันใน part หน้านะครับโอ้โห part นี้ผมขอพักก่อนไม่ไหวแล้ว เราเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบายครับ